สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Penguin Mobile อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามี iPad Gen หก สามสิบสอง กิกะไบต์ Wi-Fi Cellular มานำเสนอนะคะ ซึ่งตัวนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมานำเสนอคุณสมบัติของ iPad ตัวนี้กันนะคะ มาดูกันเลย
iPad Gen หก หน้าจอเป็น Retina ขนาด เก้าจุดเจ็ด นิ้ว มี Touch ไอ ดี เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นสำหรับนักเรียน นักศึกษา หรือบุคคลทั่วไป อีกทั้งยังสามารถรองรับ Apple Pencil Gen หนึ่ง ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ เขียน หรือเอาไว้ดูหนังอย่างเพลิดเพลิน ก็ยังสามารถทำได้ และที่สำคัญยังมีน้ำหนักเบา พกพาไปได้สะดวกทุกที่ แต่ iPad Gen หก นี้ก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ยังไม่ตกเทรนด์อีกด้วย
ค่ะ โดย iPad เครื่องนี้นะคะ เป็น iPad Gen หก ราคาจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจ รบกวน inbox มาได้ที่เพจ Penguin Mobile หรือ Line Official at Penguin Mobile นะคะ สำหรับวันนี้ร้าน Penguin Mobile ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย